American Sniper เป็นภาพยนตร์ดราม่าแนวสงครามชีวประวัติของทหารอเมริกัน ในปี สองพันสิบสี่ กำกับโดย คลินต์ อีสต์วูด โดยนำเรื่องราวมาจากหนังสือ American Sniper The Autobiography of the Most Lethal Sniper in U S Military History ในปี สองพันสิบสอง โดย คริส ไคลน์ ร่วมกับ สกอตต์ แม็กอีแวน และ จิมเดเฟลิส โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวชีวิตของคริส ไคลน์ พลแม่นปืนหรือสไนเปอร์ สุดยอดแห่งความแม่นระดับพระกาฬของหน่วยรบพิเศษ นาวีซิล แห่งกองทัพสหรัฐ ด้วยการสังหารศัตรูไปมากกว่า สองร้อยห้าสิบห้า รายในสงครามอิรัก คริส ไคลน์ได้รับการยกย่องในการปฏิบัติหน้าที่ แต่มันส่งผลกระทบอย่างหนักต่อชีวิตส่วนตัวและครอบครัวของเขา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยแบรดลีย์ คูเปอร์ในบทคริส ไคลน์และซีน่า มิลเลอร์ในบทภรรยาของเขา คอรี ฮาร์ดิส มารับบทสมทบ